วิธีการจูนรีโมท สี่ Channel นะครับ อันดับแรกให้กดโปรแกรมหนึ่งครั้ง นะครับ ขึ้น เอ อี ให้เราหาเมนู เอ อี ฮะ เอ อี โอเคเจอแล้วเมื่อกี้นะครับ แล้วก็กดเซตยืนยันนะครับ ให้ลบรีโมททุกทุกตัวก่อนนะครับ ไปหาคำว่า อาร์ อี อาร์ อี ตัวนี้ครับ กดเซตยืนยัน กับรีโมททั้งหมดโดนลบหมดแล้วนะครับ ทีนี้พอเราตั้งค่า รีโมท สี่ ปุ่มให้กดเซตทีเดียวนะครับ ไปที่ เอ อี ฮะ หาคำว่า เอ อี เจอ E กดเซตครับ เราให้เราเลือก พี ดี นะฮะ พี ดี ก็คือตัว พี ดี นี่ตั้งค่าให้ปุ่มเดียว ปุ่มนี้ปุ่มเดียว ปุ่มนี้ปุ่มเดียว เปิดปิดหยุด ให้เราเลือก พี ดี นะครับ หา พี ดี อ่า โอเค พอได้ พี ดี แล้วเรากดเซตฮะ อ่า โอเค ทีนี้เรามาจูนรีโมทกด กด ลบค้างไว้ครับ ขึ้น พี ดี แล้วกดที่รีโมทนะฮะ อ่าค่ะ มันรับค่าแล้วเรากดปุ่ม ตัวนี้คือเปิด อันนี้คือหยุด อันนี้คือปิด อันนี้คือหยุด อันนี้คือเปิดข้างเดียว